นี่ฮะข้าวผัดน่ากินขนาดนี้นะครับ เมนูวันนี้พิเศษมากครับ วันนี้กลับมาบ้านนะครับ แล้วก็พาใบชามาด้วยหลังจากที่ขอแต่งงานแล้ว
น้อยก็สดไม่หมดแล้วมั้ง
คุณพ่อเขาก็เลยจัดเต็มจัดหนักมากครับ เดี๋ยวมีเมนูอะไรนะฮะ พาไปดูกันครับ
ใช่ไหมไป หืม
แต่เอาจริงนะ
อร่อยมาก
มีครั้งไหนที่ไม่เต็มบ้าง
โอ้
แม่เขาอยากแทะ
วันนี้กลับมาบ้านครับ เชฟอาบน้ำอยู่ฮะ แต่เขาก็เตรียม เป็น ผลไม้ไว้ให้ครับโอ้ แล้วก็มีวัตถุดิบมาประมาณหนึ่งเดี๋ยวดูว่าวันนี้จะมีเมนูอะไรบ้างหรอ
ใช่
ลองชิมด้วยอร่อย
ลองชิมก่อนจิ
แคนจะชิมไหม
เอาชิมจ้ะ ให้ชาชิมก่อน
ไม่ใช่เพิ่งกินแม่เลือกอันนี้ออกก่อนนะมาแยกกัน
ไม่เราเอาแค่ตรงนี้ไง
อ่า
กับไข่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 
อ่า
คุณพ่อระวังร้อน
กับไข่
เออนั่นแหละ
ไข่น้ำตำลึง
ไข่น้ำตำลึง
นี่ไงนี่
อ่า
นี่หมูเนี่ย
อ้าว
ต้องจุดตำลึง
หมู
อ่าโอเค
หมูนี่หมูนี่แล้วเดี๋ยวจะมีผัดน้ำพริกกุ้ง
ผัดน้ำพริกกุ้ง
ข้าวผัดข้าวผัดน้ำพริกกุ้ง
ข้าวผัดน้ำพริกกุ้งโอเค
จะทำข้างนอกจะทำข้างนอก
ได้จ้ะหลายคนถามหาใบชาเยอะครับใบชาเพิ่งเสร็จสิ้นงานวิจัยเพิ่งจะได้มายังไม่เสร็จด้วย ต้มเลย ลอง แล้วไข่ต้มไว้ทำอะไรครับ
ไข่ต้มกินกับน้ำพริกไง
อ๋อน้ำพริกใช่ใช่เดี๋ยวเราไปข้าวน้ำพริกวันนี้มีเป็นไข่แบบปกติให้แม่กินไหมอะ
ไม่จะกินไข่ปกติเปล่า
<laughs> ลึงฮะวันนี้
กับไข่น้ำ
ใบชาชอบกินตำลึง
อ่ะที่เหลือนี่ของแม่นี่แหละ
ไหนของแม่
นี่ของแม่นี่ของแม่
อันนี้ของแม่คือแม่ มีไข่เจียวให้แม่ด้วย
แล้วพ่อจะสวยไหม
ดูดีมากเลยแม่ดีมาก
สวยไหมดีไหม
ข้าวอินเดีย
ข้าวอินเดียที่ที่เขาบอกว่ามันจะไม่มีไม่มีเออมีน้ำตาลน้อย
ใช่ น้ำตาลน้อย
มันจะไม่มีน้ำตาลเบาหวานมันจะ
อืม มันใช่
ข้าวนี้มันบอกช่วยลดน้ำตาล
เดี๋ยวแม่จะกินไม่ทัน
แค่นี้ก็ได้แล้วนี่อันนี้
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวปิดฝามันหน่อยก็ได้
ได้อยู่เนาะ อันนี้คือน้ำพริกที่เราจะไปทำข้าวผัดใช่ป่ะ
ทำไว้แล้ว
ไปเลยจ้ะอ่ะไปแล้วไม่งั้นเดี๋ยวตัวเฮี้ยกินเออ
อันนี้กุ้ง ลายเสือหรือลายอะไรวะเนี่ย
ลายเสือป่ะ
ยืนยันความอร่อย
โอ้นี่
นี่ทำไม
นี่นี่เตาใหม่มีคนถามเยอะมากเลยนะครับ
เฮ้ยมันเล็กกว่าที่คิดนะเนี่ย
ตัดดู
ใช่ไหมมัน
นี่ให้ทำสองหัวไงลูก
นี่
เรา
ลดราคาให้หน่อย
จ้างแล้ว
เอาไปชาผัด
ให้
อ่า
บอก บอกให้เขาจ้าง
คนไปเรื่อยๆให้กุ้งสุกเดี๋ยวน้ำพริกใส่
อ๋อ นี่นี่อ่ะนี่ ธรรมดาที่ไหน นี่ นี่สักพักเหลือตัวเดียว
เออแล้วมันเหลือตัวเดียว
อย่างนี้ทำแบบนี้ถ้าเทหมดนี้นะเหลือได้ห้าคนแน่เลย
กินไม่น่ารอดนะครับนะ
โอ
อืม้
ที่เหลือเอาไว้ให้
อืมเอาเอาไว้จิ้มเดี๋ยวเอาไว้จิ้ม
คนอื่นจิ้มได้อีก
โอ้ยนั่นแน่
ให้กะปิมันหอมก่อน วันนี้กินวันนี้กินข้าว
อุ้ย อะไรนะ
เดี๋ยวเอาลูก อืม
ที่เขาผัด
แบบวอกได้ป่ะ
แบบกระดกเลยนะ
แบบแบบร้านร้านข้าวผัด
เออแบบกระทะกระทะแบบกระทะวอก
กระดกได้นะ ใส่นิดนะ
ได้ครับแทนกินข้าวได้เยอะเลยว่า
ได้เยอะเกิน
<laughs> จะโยกจะโยกเหรอ
<laughs> เยอะเยอะเกินใหญ่เกิน
มันหนักอ่ะเออมันหนักมากนะ
เดี๋ยวติดตัว
อ่ะไปจ้าได้แล้วลูก
นี่
เอาวางเลย
โอ้โหสวยมาก มันร่วนมาก นี่มาแล้วโอ้ยโอเค อืม เอา มาแล้ว
สวัสดีอ้าสั่งอะไรขนาดนั้น
โอ้ผัดข้าวน่ากินนะเนี่ยไปเอาชามมาใส่
ใช่ ข้าวน่ากินมาก
อร่อยแน่นอนด้วย
เอาเอาเอา
อ่าอันนี้
สายตา
เอาเอา
ครับนี่คือเมนูอะไรครับพ่อ
พล่าปลาทู
เตรียมไว้แล้วเหมือ่นรายการอาหาร
นี นี่
นี่พร้อม
โอ้โห
เตรียมวัตถุดิบไว้
อ่ะใบชาใส่
<laughs>
ใส่แล้วเดี๋ยวก็
พอยังพี่แคน
ได้ครับนิดเดียวพอแล้วกัน
เอาเท่าไหร่คะพี่แคน
เอาเลย
เอาเลยเหรอ น้ำปลาตาลิ้นจี
ตาลิ้นจี
น้ำป่ลาใส่ไม่ต้องเยอะเพราะว่าเพราะว่าอะไร
ปลาทูเค็มอยู่แล้ว
ปลาทูเค็มอยู่แล้วช้อนเลย
มะนาว
อืม
ช้อนครึ่งช้อนครึ่ง
อ้าว
อืม
น้ำชาเคี่ยว
เคี่ยวสำเร็จ
อืม
เดา
ดูดีแล้ว
แล้วเอาช้อนจานไปกินเลย
มาเตอร์ไหม เดี๋ยวไว้ข้างหน้ายาวข้างหลังสั้นมั่ง
อืมก็เดี๋ยวหลังจากนี้แหละครับ ฉลองขอแต่งงานนะ
ขอแต่งงาน
อ๋อฉลองด้วยซี่โครง
ตรงนี้ว่า
นี่คือเมนูของเราวันนี้ครับน้ำพริกนะฮะ อืม อืม
เห็นไหม
อืมนี่ครับ โอเคครับเรามาเริ่มชิมกันเลยครับอันนี้พ่อจัดจานไว้ให้ใส่หมดแล้วนะฮะใช่
นี่
อ่ะลองกินเลยกุ้งแล้วนี่จัดไป อืม
โอ้ยต้องกินแตงกวาอืม
นี่กินแตงกวาโชว์
อร่อยมาก ข้าวผัดอร่อยมาก
เป็นเพราะใบชาผัดแน่ๆนี่อะไร
อืม พี่ก็ว่างั้นแหละ นี่แกงจืดฮะ
เผ็ดอะ
ไข่ ไข่น้ำ
ไข่น้ำแล้วก็ตำลึง
อืม
อืม อืม
ยังไม่หายเผ็ดอ่ะ
อืม
เผ็ดอะไรวะ
อันนี้เผ็ดใช่ไหม
เผ็ดอะไรอ่ะ
แล้วก็อันนี้ร้อนๆเต็มที่มากมาครับต่อไปมา
อะไรต่อ
พล่าพล่าปลาทู มาวันดูเท อืม
โอ้โหซี่โครงอะไรเนี่ย
อืม
มาเสิร์ฟอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่หมดอีกเหรอ
แอบมาวางแบบเนียนๆนี่ทอดมันทอดมันอร่อย
นี่เขามีทอดมันด้วยนะ นี่ทอดมันครับ ทอดมันอะไรนะพ่อทอดมันอะไร
ข้าวข้าวทอดมันปลาอินทรี
ไข่อินทรีจาก
เราเราซื้อทอดมันสำเร็จมา
จากสมุทรอ๋อนึกว่าจากสมุทรสงครามอีก
แล้วมาแล้ว ใช่ใช่แต่เรามาทอดเอง
อ๋อ จากสมุทรสงคราม
มาอร่อยตอนเราทอด
อืม
อร่อยตัวที่แม่ทอดเนี่ยอันนี้แม่ทำเป็นอันนี้แม่ทำเป็น
อืม
อ่ะมันมีพริกนั่นเอง
เหมือนมีเชฟมา
ใช่
เหมือน
เชฟมาบริการเลย
เออเหมือน
เดี๋ยวบริการเลย
ในร้านเลยล่ะ
ถ้าไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยเอาถ้าไม่อร่อยเอาไปคืน
เฮ้ ย
คืนแม่ค้าโอ้ชิ้นเบ้อเร่อเลย
อื
อื้อหือ
ม
กินหมดเลยเหรอ
นุ่มแล้ว
นุ่มอร่อยยัง
อืม
อร่อยแล้ว
กินกินแตงกวาบ้างสิ
กินแล้ว
โอเค
นี่ฮะเมนูวันหยุดของเราประมาณนี้ครับผม
ฉลองแหวนมั่น
อืม
อ่า
เจอกันคลิปหน้าครับ เออมี chef's table ไม่นั่งอยู่คนเดียวนะยืน่
นี
เออยืนเสิร์ฟ
เหมือนมีเชฟมายืนแบบมายืนหัน
อืม
เชฟที่บ้านไม่เป็นที่อื่นนะ
<laughs>
อืมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้้แอะ
โอ
ไม่เหลือให้แอร์
แม่เขาอยากแทะ
โอ
ไม่เหลือให้แอร์
แออยากแท้แออยากแท้
้ อันนี้ให้แอร์กินอะไรไหม
ว่าให้แอแทะไม่
ฮะ
เอาไม่
ไม่ต้องเก็บ
ไหวไหมไหวไหม
เอา
อ่า
ไม่อยากแทะอะไรที่มันแทะยากๆไม่อยากให้มันลุย
นี่เนี่ยอันนี้อันนี้
อ่านี่ไงอันนี้
อ่ะ
อ่ายากยากเอาวันนี้ทำรุ่ยอ่ะ
ยากอยู่ เออ
ทำยากก็ต้องอบเลย
เศร้าเลยอยากอยากแทะแบบอยากชอบ
<laughs>